ลงยัง ลงน้ำยัง หันแม่มาฝั่งนี้นาชิน นาชินหันหน้ามาฝั่งนี้ดิ นาชิน นั่งยังหันหน้ามาหาพ่อนี่เร็วๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเย็นไหม เย็นไหมลูก ไม่เย็นเหรอครับ เอานาชินไม่นั่งล่ะ
มาจินนั่งลงเลย
ตั้งลงยังไงเห็นไหมเห็น
เอานั่งปุ๊บลงเลยแล้ว
เห็นพี่เขานั่งไหมน่ะ
อ่าลงไปลงไป
นาชินมองกล้อง มองกล้องเร็วๆมาเดินมาเดินมาน้ำไม่ลึกเนี่ยเดินมา นาชินเดินมาเร็ว เอาลอยมาปอมแปมแปมมา ลอยมาลอยมา มาเดินมาหาพ่อนี่ เดินมาฝั่งนี้
มันเย็นไหม มันเย็นอย่าเดี๋ยวเปียก
เดินมาหาพ่อนี่ เร็วๆ เดินมายังครับ